อันนี้นี่ให้แกะให้แกะตัวเล็กๆนะเออให้แกะม้าม้าออกมาไม่ได้หรอกเอออ่ะน้องบอสให้แกะนะเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมามานี่อีก
เอาให้สิให้หมาสิเนี่ย
หนูไม่เอามันฟันเหยิน ไม่ใช่ เดี๋ยวหนูไม่ให้สัตว์อื่นนะ
ให้มานะ อืมน้องบอสมีอาหารแล้ว
อูฐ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 
ให้ปลาด้วยให้ปลา อ้าว
เขาเรียกผักบุ้งลูก
มาแล้วครับมา
เอาอันนี้
เอาให้อูฐให้อูฐให้อูฐ เอาสิเอาให้สิ
แต่ว่ามันตัวใหญ่หนูชอบไปตัวใหญ่
แย่แย่เฉยๆเดี๋ยวเขาก็มากิน
ๆมัน
ให้เขาเห็นให้เขาเห็นก่อนเขายังไม่เห็นเออแย่แย่เออเดี๋ยวเดินไปละเดินไปละ เออเอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละแย่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็กิน
บอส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 ให้อูฐนะบอสให้อูฐ
เขามองไม่เห็นน่ะเออให้เขาเห็นหน่อยสิเออนั่นนะเออ ให้อาหารอูฐตัวใหญ่มากเลย
เราไม่เอาไปให้เอาเป็น ตาม
อ่า อ่ะเดินไปทางนู้นปะเดินแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปเลย อ่านะครับน้องบอสนะ ให้อาหารสัตว์นะครับวันนี้
ป๊าป๊าเอาไปให้อื่นไป
เออ ให้ป้าด้วยเหรอไป
ป๊าป๊าเอาไปให้อื่น
อ่ะเดินไปเดินไป
เออเอาไปให้ควาย
ให้บอเอ้ยบอบอเขาไม่กินผักบุ้งลูกบอบอไม่กินกินป่ะ เอ้ยบอกินผักบุ้งด้วยปกติบอจะกินหญ้านะ ควายวัวจะกินหญ้า
ตอนนี้
เออเออโอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลยบิ๊กบอสโชว์สองนิ้วก่อน อ่ะเดี๋ยวให้ตัวนี้ก่อนเออโชว์สองนิ้วก่อน เอาให้ทุกตัวเลยให้ทุกตัวเลยตัวนี้เออตัวนี้ยังไม่ได้เออให้ทุกตัวเลย จะได้บุญนะให้อาหารสัตว์จะได้เด็กเป็นเด็กมีบุญเนาะจะได้บุญได้ทานนะให้อาหารสัตว์โชว์สองนิ้วก่อนโชว์สองนิ้วก่อนเร็ว โชว์สองนิ้วโชว์สองนิ้ว โอเคไป
เอาย่านี้
เอ้ยให้ให้หมูให้หมู
ให้
เออแต่หมูเขาชอบกินนะผักบุ้งเนี่ยกล้วยอะไรเงี้ย หมูป่าอยู่ในป่านี่เออเออเก่งจังเลย
ยิงให้เต็มที่เลย
อุ้ยมาเลยเต็มเลย เอาอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ ปลาให้ตัวใหญ่ โอ้โหดึงเอาดึงเอาเลยอ่ะ แสดงว่าหิวมาก เอาให้หลายๆตัวอย่าให้ตัวเดียว แบ่งๆกัน
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเราเอาไว้ตัวคอกนั้นด้วย ที่คอกนั้นเราไม่ได้ทำให้มันกิน
ไป เดินไป จริงๆเขาก็ขายไม่แพงนะครับอาหารให้สัตว์เนี่ยเขาขายแค่สิบบาทเองนะกำใหญ่มากเลยผักบุ้งครับ
ป๊าป๊าเอาให้ม้านะ ป๊าป๊าเอาให้ม้า ป๊าป๊า
อ่าที่นี่ก็ วัดบางกุ้งอ่ะเนาะ
เออเอา แต่
เออ ที่ผมได้ถ่ายคลิปไปให้ดูนะ
ตัวนี้ตาดีนี่
ให้เด็กๆได้ดู อุ้ยกระโดดมาแล้ว
ป๊าป๊าไป ตอนนี้ เออเดินแล้ววันยาวยาวยาว
เออ
ให้ตัวนี้
ให้ตัวนี้ด้วยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้กินเออ
ใช่จะดู
เออ
ไปไปให้ตัวนี้ด้วย
เอานะให้กระจายกระจายให้ทุกตัวเนาะ น้องบอสต้องให้ตรงรูสิลูกเนี่ยเห็นรูไหม นี่เขาทำรูไว้ให้เนี่ยเออ เออ
ไปให้ตัวตรงนี้
เออให้ทุกตัวเลยให้ครบแล้วก็กลับแล้วเนาะ พอดีมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เอออ่ะแบ่งแบ่งให้แบ่งแบ่งกัน แกะเนาะแกะ เออแกะอย่าให้ตัวเดียวเดียวนะลูกให้ตัวอื่นด้วยแบ่งแบ่งกันให้หมาด้วยหมาหมาเขาหิวเนี่ยนี่หมาเขารอละ เออ เออ
ม้าฟันหย่อนมากเลย
เออ ฮะหมาฟันเหยิน
ม้าฟันหย่อน
ทำไมถึงเหยินนะเพราะอะไร เขาไม่ได้แปรงฟันเหรอ
ไม่รู
ก็น้องบอสได้ฟันเหยินเหมือนกันน้องบอสไม่ไม่ชอบแปรงฟันไงต้องแปรงฟันด้วยนะน้องๆไม่งั้นฟันจะเป็นแบบนี้
้
นี่ ฟันมันจะเหยินเหยิน แบบนี้เนี่ยฟันเหลืองเนี่ยน่ากลัว อ่ะให้ตัวเล็กด้วยเนี่ยตัวเล็กตัวเล็กเขารออยู่เนี่ยเออ
ไม่มันแย่งอ่ะ
ก็ต้องใส่ปากตัวเล็กสิ อ่ะให้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อ่ะ
เรากลัว
นี่ให้ข้างบนเออ
ตัวนี้ด้วย
แหย่เข้าไปในรูเออ นู่นตัวนู้นเขาหิวเคาะใหญ่เลยให้เขากินหน่อย เนี่ยครับตัวนี้หิวมากเลยเคาะ เคาะดังเคาะเสียงดัง ไม่รู้ว่าฟันเขาเป็นอะไรหรือเปล่า เออ โอเค อ่ะให้ตัวนี้เออ
เพราะอีกแล้วนะ
เออเคาะอีกแล้วเขาขอนะเขาเคาะขอโอ้ตัวนี้แน่นอนจริงนะรู้จักขอด้วย เออ เออ
ไม่ใช่ไปไปให้ไปให้
พอแล้ว
ไอตัวสีอันไหนบ้าง
ไปไปไปเดินออกไปแล้วก็กลับเลย
ไม่ใช่
มา มานานแล้วเดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่อ
เอาไปให้ไอตัวสีอะไรอะไรอะจะให้สีไอตัวนี้ด้วย สีไอตัว
อืมตัวนี้ตัวสวยมาก เออให้ทุกตัวเลยให้ทุกตัวเลยจะได้กลับ อ่า
โอ้ยตัวนึงไม่ได้กินเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยมาให้ตัวนี้
เออเดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่อ
ตัวเล็ก เนี่ยมันยิ้มป๊าป๊า
อ่าก็ให้ตัวนี้สิให้ตัวนี้ทีเนี้ยเออให้ตัวนั้นแล้วก็ให้ให้ตัวนี้
ป๊าป๊าต้องได้ตัวใหญ่นะใช่ไหมเอาไป เฮ้ยตัวใหญ่ ป๊าป๊า ไอ้ตรงนี้ด้วย ป๊าป๊าล่ามาเล็กอ่ะ ไม่ถูกไม่ชอบ
นี่มาแล้วมาแล้วเดินเขาเดินมาหาเลยเขาหิวมากเลย อ่ะแล้วเร็วเอาให้เร็ว เออเดี๋ยวจะได้ไปที่อื่นต่อ
เดี๋ยวได้ไปมาลายฟาร์มด้วย
ใช่ ไปดูบัวด้วยมาลายฟาร์มด้วยเนาะ ไปสวนสัตว์ด้วย เออให้หมดเลยปะจะได้พอละเดี๋ยวจะได้ไปที่อื่นต่อ อ่าวันนี้นะครับก็น้องบอสก็ได้มาให้อาหารสัตว์นะแล้วก็มาทำบุญที่วัดบางกุ้งเนาะแล้วเขาจะจัดโซนเป็น
ไปแล้ว
เป็นแบบเนี้ยครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรถมาเออให้ให้ให้เด็กให้อาหารนะจะได้ทำบุญให้อาหารสัตว์ด้วยแล้วก็ได้ทำบุญที่วัดด้วยอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวอย่าลืมปิดกระเป๋า
เอ้ยตังหายหรือเปล่าเนี่ยตังเยอะมากเลยดูดิ อุ้ยอ่ะบ๊ายบายคลิปนี้
บาย
พอแล้วนะเดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่อนะครับขอบคุณมากครับ
ไปไป ไปที่บัวคาเฟ่
ไปที่ไหนนะ
บัวคาเฟ่
ไปแล้วเหรอเมื่อวานเพิ่งไปมา
ก็เลยไป
เมื่อวานไปไหนมา
บัวคาเฟ่แต่ว่าหนูอยากไปบัวคาเฟ่อีก
อ่าโอเค นี่นะครับสัตว์สัตว์ทั้งหลายที่เขาทำเป็น อ่าเป็นหุ่นเนาะเขาทำเป็น
ตรงนี้มีม้าเหมือนกัน
ปั้นอะไรเงี้ยสวยดีเนาะ
ตรงนี้มีม้า
เออร่มเย็นดี ที่นี่ก็มีม้านะแต่ว่าตอนนี้ม้าเขา เข้าไปด้านในแล้วนี่ครับโอ้ยสัตว์เยอะมากเลยน้องๆ เออ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบา
ไปแล้ว
ย